นี่ไงโอ้โหดุกดึกเลย
ทุกกับทุกคนครับวันนี้ภูมาสวนของภูครับ แล้วภูมาช่วยแม่เก็บหน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้ นี่ใหญ่มากเลยครับ แล้วภูไปเจออะไรบางอย่างครับ นี่ครับมันคือ ด้วงหน่อไม้ครับ นี่
ดูดิ
มันเป็นสีเหลืองๆ
อยู่ในหน่อไม้เลยเหรอลูก
มันภูจะลองให้แม่หา
แม่แม่จะแกะ
มันเป็นยังไง
ผ่าครึ่งได้ไหม
อันนี้เราไม่กินเหรอ ทำไม
ก็ด้วงมันดิด้วงเขากินกันแล้วนะ
กินได้
ทำไมหน้าตามันน่ากลัวจังเลย
ตัดนี่เลยกันตัดนี่
ตัดยังไงตัดนี่ได้เหรอ
อืม
ก็ถ้าเกิดเขาเข้าไปข้างในล่ะ
มันจะไม่เป็นอะไรเหรอ
อ๋อ
ก็ลองดู อ้าว
แม่ก็ตัดไม่ขาด
โอ๊ย
อุ้ยนี่ไง
สิคะ
ทำไมมันน่ากลัว
ไม่กลัวนะกลัวได้ไงนะ
ฟัน ฟัน
ไม่เอา
เฮ้ย ด้วงสาคูหรือเปล่า
เป็น ด้วงสาคูเขาอยู่ในต้นไม้มะพร้าวไม่ใช่
มันจะกัดพ่อไหม
ใส่มือสิพ่อ
ไม่จับ
ให้ดูฟัน
ไม่เอา
โอ้โอ้ตกใจ
ไม่ไม่
ไม่
โหตัวใหญ่มากลูก
ไม่เอาไม่จับได้ไหม
มันประกาศพู
นี่ไง
อ่า
นะพี่โผพี่โผลองไหม ลองนิดนึง
อ๋อลองจะได้รู้จะได้รู้
นิ่มนิ่มหนูจับได้นิ่มอ่ะนิ่ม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 ลูก มันเหมือนด้วงกว่างของของหนู
มันเหมือนอะไรนะเรื่องอะไรนะ
ด้วงกว่างไง
เรื่องครีม
ครีมฟันเลื่อยเหนือของหนูเหรอใช่ใช่พ่อ
แต่มันอันนี้แต่มันไม่ได้มันไม่มันไม่
เหมือนด้วงครีมเลย
ด้วงหน่อไม้นะตัวเริ่มเลย
อุ้ยไม่ใช่ไม่เจอนี่อีกตัวหนึ่ง
ไหน
มันต้องมีสองตัว
ไหน
ที่ไหน
เอาไปหมก อืมอืม โตอันนี้ก็โตแล้วมั้ง แกเลย
เดี๋ยวแม่จะแกะ
ขี้มันเหรอ
เขากินเขากินหน่อไม้ไงลูก เขากินหน่อไม้ แกะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปหมกได้ตำน้ำพริกได้หรอ
พ่อจะกินไหมล่ะ
กิน
มีสองตัวเอง
ก็น้ำพริกอ่ะ
ก็มันจะพอไหม
พอกะ
มันต้องเยอะๆ
อ๋อ มันที่กุ้งนะจ๊ะ
เพื่ออ่านในนี้เราอาจจะไปเจออีกก็ได้นะ
มันต้องมีรูลูกเมื่อกี้แม่แม่ตัดไปมันจะมีรู แม่คิดว่ามันตัวอะไรกิน นี่ไงอยู่ข้างในเนี่ย
อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่ยอมออกมา
แม่อย่าบีบเขาแม่ต้องทำ
ระวังโดน
แม่
ครับ
ฉีกเลย
อืม แต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก เห็นไหม
อ๋อตัวนั้นไปไหนละ
มันอ้วนจังเลย
อ้วน ตัวนี้
นี่ไงโอ้โหดุกดิกเลย
นี่ไง
มันน่ากลัว
นี่คือหนอนหน่อไม้นะครับ
มันไม่กัดนะลูก
ไม่เอาวางได้ไหมมันไม่มีขา
มัน มัน มันจะกลายเป็นน้ำพริกหน่อพ่อ
มันจะเป็นให้ตัวเต็มวัยมันจะเป็นแบบไหนพ่อ
ไม่รู้
คุณพ่อลองหาดู
เอาไปเลี้ยงไหม
ถ้าถ้าเลี้ยงก็ต้องเป็นหน่อให้เขากินนะ
ไม่
โอเค
น่ารักดี
ในนี้มีอีกไหมอ่ะ
โอเค
เอาใส่หน่อไว้ใส่หน่อไว้
ดู ดูดูฟันเขา
เอาใส่ไว้เลยนั่นแหละ นี่มีไหม
มันก็เป็นรูพ่อ
ก็เอาใส่ที่เดิมนี่แหละให้มันเอาหัวมุดเข้าไป ปล่อยมันอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปถาม
ทำไมมันอ้วนจังเลยอ่ะ
ไปถามลุงชน
ดูตูดดูตูดดูตูด ดู
อืมปล่อยใส่ไปแบบนี้แหละเดี๋ยวไปถามพี่อองกัน
ใช่เดี๋ยวไปถาม
กลัวหรอก กลัวเลย
มันเหมือนหนอน ด้วงครีม
มันน่ากลัวมันมันหยีหยีอ่ะ
นะ
พูดพี่ภูดูนี่ลูกเขาลอกคราบด้วยนะ
มันเหมือนด้วงกว่างอะไรพวกนี้แหละวัฏจักรอะ
เขามี
ทำไม
แต่ว่าตัวเต็มวัยมันจะกลายเป็นอะไรไม่รู้
เราไม่เคยเห็นเนาะ
ต้องไปหาข้อมูลดูลูก ไง
มันมันแปลกมากเลยอะ
<laughs> กลัว
ผมไม่เคยเห็น
อืม
คุณว่าเคยเห็นไหม
โอเคเห็นละโอเคครับคลิปนี้ก็แชร์กันสนุกสนุกเนาะไม่มีอะไรมาเปิดตัวด้วงให้ดูเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าใครไปหาหน่อไม้ก็ลองหาดูเนาะ
ครับ
จะเจอ
แล้วสำหรับคลิปนี้ภูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง PhuPhu and Pakwan ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
เขาเข้าไปละ